สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับโดยเฉพาะมะขามใบแคระมะขามใบแคระชุดนี้นะฮะผมมีอยู่คู่แฝดแล้วก็ลองทดลองอยู่นะฮะหลายต้นทีเดียว ถ้าเราเลี้ยงระบบรากดีผมไม่ใส่กระมัง เพราะว่าเวลาเราเลี้ยงไปเราจะเอาขึ้นจากกระมังมันมีสิทธิ์ตาย นะครับ แม้จะต้นใหญ่ก็ตามนะผมลองทำดูแล้วตายได้นะครับ ก็เลยใช้วิธีจำกัดลงในกระถาง ก็เติม วัสดุเอานะผมไม่เปลี่ยนซะทีเดียว เพราะว่าอันตรายอยู่นะครับมะขามเราเติมก็ได้อยู่นะครับ ใส่ขี้วัว ใบไม้ผุหรือใบกำปู ผมใช้ใบกำปูโปะเลย แล้วก็สังเกตอาการเอา ปุ๋ยเคมีใส่ได้ครับแต่อย่าเยอะนะถ้าเยอะก็มีสิทธิ์ที่จะน็อกนะอันนี้ฟูแตกยอดดีหน้าฝน มี FC บางท่านนะครับ ถามว่าทรงอะไรกันแน่ไม้ในประเทศไทยมีอยู่ที่นำมาสร้างกันประมาณ50กว่าทรง จริงๆแล้วทรงทั้งหมดก็มีมากกว่านี้นะของต่างประเทศ แต่ทีนี้ของไทยเราที่นิยมมาอันดับต้นเลย หนึ่งเลยนะครับ ก็คือทรงต้นเอี้ยว ไม่ใช่บิดไปบิดมานะครับ เป็นลักษณะของการตัดทดและเอี้ยวไปเอี้ยวมานะครับ มันเป็นลักษณะทรงต้นเอี้ยวของไทยเรานะครับ เนื่องจากมันได้ตัดทดลดสัดส่วนบิดดัดของงอ ไม้ชุดนี้ไม้ทรงนี้จึงได้รับความนิยม เป็นการได้แสดงฝีมือว่างั้นเถอะนะครับ ส่วนฐานของไม้ท่านจะเล่นรากหรือจะเป็นโคน ตอนกิ่งหรือจะเอารากธรรมชาติก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่กิ่งนั้นก็มีสูตรมีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่ นะต้นนี้ผมก็รีวิวไปบ่อยแล้วจะไม่เอาลงรายละเอียด แต่จะมาบอกทุกท่านว่าไม้น่ะสามารถฟูดีได้ แม้จะเลี้ยงในภาชนะที่แคบ นะเดี๋ยวผมลองตัดแต่งแล้วก็จะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ผมจะให้ดูแล้วก็คอมเมนต์นะฮะความเห็นการสร้างนะครับสร้างกิ่งนะครับ สูตรการสร้างกิ่งก็ไปดูในช่องผมในเพจนะครับสไตล์บอนไซบ้านมด นะผมเองก็ลองสร้างดู นะมีเมนมีซับหลังซับหน้า แล้วก็มีซับย่อย นะครับ แล้วก็รายละเอียดของซับย่อยนะครับไปอีกนะ ก็ตัดแต่งออกนะครับในส่วนที่มันเกินมานะเพื่อลดการเลี้ยงของอาหารไปเลี้ยงของลำต้นนะครับ เราก็จะได้ เก็บกิ่งเฉพาะกิ่งที่เราต้องการไว้ ผมก็จะมีทดอยู่2-3 จุดนะ1 2 3ก็แตกดีครับ แตกยอดดีนะครับ ได้ผลอยู่ ผมก็เลี้ยงประมาณว่าถ้ากิ่งใดได้ขนาด ผมก็เขียงปังนี่ครับ ตัด ไม่ใช่เขียงครับ ตัดทดครับ ส่วนใหญ่เขียงจะใช้ในการ ตัดหน้าเขียงลำต้น แต่ถ้าในส่วนของ กิ่งก็จะเรียกกันตัดทดนะครับบางท่านถามมาตัดทดทดแปลว่าอะไร ทดก็คือทำให้สั้นเข้าที่มีจุดหมาย นะมีเป้าหมายต้องการให้แตกตาตรงไหนตรงไหนประมาณนี้ จะเลี้ยงไปอย่างนี้ครับ ผมก็จะเลี้ยงไปทีละกิ่งอย่างนี้ ถ้ากิ่งไหนได้ขนาดในกิ่งนี้ผมจะต้องตัดละ นะครับ เป็นปลายครับซับหน้าซับหลัง เป็นซับหน้าพอแตกก็จะดึงเมนต่อไป ถ้าปล่อยไว้มันจะโตกว่าโคนนะครับ เนี่ยผมตัดทดแล้วก็ตัดเผื่อด้วย ถ้าแตกปลายนี่ไม่เอาแล้วก็ตัดเข้ามานี่มีกิ่งนี้รองรับอยู่ นะครับ จะไม่แห้งถ้าเราดูแลดีนะรดน้ำ นะให้ธาตุอาหารนะครับ ใบมันก็จะแตกยอดมาใหม่ อย่างนี้ก็เรียกว่าฟูดีจังครับ ฟูดีมากเลย นะครับ ได้รับฝนหน้าฝนเข้าหน้าฝนใหม่แล้วก็ผมก็ให้ขี้วัว ให้ใบกำปู นะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องเดียวครับ ก็คือราน้ำค้างก็จะออกลงเขาจะลงเฉพาะยอดใหม่นะ ถ้าใบเก่าก็ไม่ลงครับ นะเขาจะลงมันก็จะใบร่วงหมดนะก็ให้ทุกท่านได้ ฉีดยาป้องกันเชื้อรา ยาป้องกันเชื้อราไว้พ่นไว้เลยนะครับ คุมไว้สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวในเรื่องของการติดตามดูแลต้นไม้นะครับ ตัดแต่งไปดูแลต้นไม้แล้วก็ตัดทดนะครับ สร้างรายละเอียดของกิ่งไปเรื่อยแล้วก็ดูแลการป้องกันเชื้อ โรคราน้ำค้างด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะติดตามสร้างงานไปด้วยกัน ผมเองนะฮะช่วงนี้กิ่งพันธุ์หมดแล้วนะครับ ต้องรอสิ้นเดือน สิงหานะครับ สิงหาอีกเดือนหนึ่ง นะผมก็ไม่ค่อยได้ทาบเพราะว่าไม้เพิ่งมาลงใหม่มันก็ไม่โตครับนะพอมันไม่โตเราก็ไม่สามารถที่จะทาบกิ่งได้นะ รอสิ้นเดือนสิงหาก็จะมีแบ่งปันนะครับ กิ่งเล็กก็พอมีนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้กับบอนไซมะขามใบแคระสวัสดีครับทุกท่านครับ